สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอน วิธีการสมัครไลน์นะครับ เอาละครับกดเข้าไลน์ไปเลย ครับ นี่นะครับมันจะขึ้นอยู่2อัน นี่ล็อกอินด้วยอีเมล มันจะเป็นล็อกอิน นี่คือรหัสไลน์ของเรา แต่ถ้าคุณยังไม่มีก็ กดกลับนะครับ กดคำว่าผู้ใช้ใหม่ ปึ๊บ นี่ครับมันจะมีให้ล็อกอินอยู่2แบบ 1 ล็อกอินด้วย Facebook นะครับเนี่ย ส่วน2ระบุหมายเลขโทรศัพท์ ผมจะลอง แต่ผม จะระบุหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เอาละครับ กดต่อไปสีเขียว พวกนี้ไม่ต้องไปอ่านอะไรมันมากมายครับ กดเลื่อนลงมา นี่นะครับมันจะเห็นว่า มันจะเห็นสีเขียวเนี่ย เห็นด้วยกับข้อตกลงและตรวจพิสูจน์กดไปเลย กดตกลง เนี่ยพอมันขึ้นมาเสร็จก็ เลื่อนลงมาให้สุดนะครับเหมือนกัน แล้วก็กดตกลงสีเขียว เนี่ยมันจะให้ใส่ชื่อของคุณ นะครับพอผมใส่เสร็จ นี่คืออัปโหลดรูปภาพนะครับ แต่ผมจะยังไม่อัปโหลด กดลงทะเบียน แล้วก็รอสักครู่ นะครับส่วนนี้จะคือใส่ที่อยู่อีเมลแล้วก็รหัสผ่าน ไลน์ของคุณถ้าคุณจะตั้งนะ แต่ผมยังไม่ตั้ง ถ้าใครตั้งก็ใส่ password ไปอะไรตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเนี่ยแล้วก็กดสีเขียวลงทะเบียนเดี๋ยวนี้สิ แต่ถ้าใครไม่ตั้งก็กดลงทะเบียนในภายหลังสีเทาๆนะ นี่ครับ มันจะได้อย่างนี้ ทีนี้ก็ สมัครไลน์เรียบร้อยแล้วนะ งั้นเดี๋ยวผมจะตั้ง ID ของผมก่อนครับ มีไลน์ก็แอดมาได้ กดเข้าไปที่ตั้งค่า โปรไฟล์ส่วนตัว ตกลงไป เลื่อนลงมา ID ผู้ใช้ นี่ครับแล้วเราตั้งค่า ID อะไรดีวะ มีคนใช้แล้ว นี่นะครับ ID ของผม gong547 กดบันทึกไปเลย ครับเสร็จแล้วนะครับ จน ครับแป๊บนึงนะผมตั้งสถานะค่าสถานะกัน ครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ การสมัครไลน์แล้วก็ อะไรต่างๆที่จะให้เพื่อนแอดเรามาได้ ก็ขอขอบคุณนะครับ